I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, where that thing, bitches on my line, and you know they
สวัสดีครับ ผมฟิล MONKEYGOD นะครับ มาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ วันนี้เราก็มีสาระดีๆ มาฝากกันนะครับ ใครอยากฟังสาระดีๆ รบกวนกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะขอบคุณมากครับ ก็วันนี้เราอยู่กับทีมบุกนะอ่าซึ่งทีมบุกใน Summoner War เราเนี่ย มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ บุกเจาะเดียว บุก creep บุกซีซีนะอ่าซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของเรานะ แล้วก็ monster แล้วก็ rune ของเราด้วยนะ ว่าเราจะชอบเล่นบุกแบบไหน อะไรเงี้ยครับ เอาใจสายบุกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทีมรับเหมือนกันนะ แต่วันนี้ผมขอเน้นไปที่มอนบุกก่อนแล้วกันนะครับ หลักการบุกเนี่ย ผมอยากให้จำ keyword ของผมนะครับ หน่อยนะ ก็คือ สอง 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 นะ สอง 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 มีอะไรบ้าง สอง ลบ buff สอง lead speed สองตัวทำนะครับ อ่าทำไมต้องมีสอง lead speed อ่ะ ก็สมมุติถ้าเรามี lead speed ตัวเดียวใช่ไหมถ้าเราโดนแบน lead speed ไปเนี่ยเราก็จะไม่มี lead speed ละ เราก็อาจจะไม่ได้ออกนะครับเออถ้าฝั่งตรงข้ามเขามี lead speed อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะได้ออกก่อนเรานะเออเพราะฉะนั้นเราต้องมี lead สอง lead speed นะครับเผื่อโดนแบนจะได้เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเช่นกันนะก็ทำไมต้องมีสองลบ buff นะถ้าฝั่งตรงข้ามเขาใส่วิวมา แล้วเราไม่มีตัวลบ buff หรือว่าเขากดตัวกลางปีกมาเนี่ยเราไม่มีตัวลบ buff เราได้ออกก่อนเขาจริงนะแต่เราไม่มีตัวลบ buff เราก็จะทำอะไรเขาไม่ได้นะครับเออนะครับเราก็จะไม่ออกก่อนจริงแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็สองตัวทำนะอ่าสองตัวทำนะครับสองตัวทำเนี่ยทำไมถึงต้องมีสองนะก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็ถ้าเรามีตัวทำตัวเดียวเนี่ยแล้วโดนแบนเนี่ยเราได้ออกจริง เราลบ buff เขาได้จริง แต่ว่าเราไม่มีตัวทำอย่างเงี้ยเออเราก็ทำอะไรฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะเออฝั่งตรงข้ามเขาก็จะสวนกลับเรามาได้นะตัวทำที่ดีมันก็ต้องทำแล้วแบบคุมฝั่งตรงข้ามอยู่นะหรือว่าเอาฝั่งตรงข้ามตายเลยอะไรเงี้ยก็จะดีนะครับ ซึ่งตัวทำใน Summoner War เราเนี่ย มันก็มีเยอะมากนะครับเออเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตานั้นๆนะครับ มันก็จะมีเยอะมากมายนะครับ ตัวลบ buff ก็เช่นกันนะตัวลบ buff เราจริงๆ เราก็ต้องเลือกนะครับ ให้เหมาะสมกับตานั้นๆนั้นๆนะถ้าเราต้องการแข่ง speed เราอาจจะต้องเลือกตัวลบ buff ที่ speed ต้นสูงนะครับ อย่างพวกขุยมืด อ่างลม เอ ซี โอ น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าเราต้องการแข่ง speed นะอ่าข้อดีข้อข้อดีของมันก็คือ speed ต้นสูงนะโอกาสได้ออกก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ซี ซี ไม่ค่อยดีนะ damage ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องพึ่งตัวตัวทำที่ดีหน่อยนะอ่านะครับ หรือถ้าตาไหน เราไม่ต้องการออกเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเล่นรับลึกเนี่ยเราจะกดตัวลบ buff แข่ง speed ต้นไปสูงๆเนี่ยบางทีมันก็จบไม่ลงใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเตือเลือกตัวลบ buff ที่สามารถ ซี ซี ได้หรือ หรือ ทำ damage ได้นะครับอ่าในที่นี้ก็นี่มันก็จะตำแหน่งพวกนี้นะก็จะเป็นพวกร่มแสงดูอิด ผู้กันลมอมืดเวโรนิก้าอะไรเทือกๆนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเป๋า ลม แฮกเกอร์ไฟอะไรพวกนี้ครับโลโบลมโลโบมืดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวลบ buff ที่ ซี ซี ได้มี damage นะครับนะ เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ตัวพวกนี้นะครับอืมถ้าเราไม่ต้องการแข่ง speed ฝั่งตรงข้ามรับลึกนะครับอ่าหรือ มีอีกนะครับอ่าหรือ สิ่งสำคัญนี่แหละมันอยู่ตรงตัวลบ buff ด้วยนี่แหละนะครับอ่าหรือ อ่าเราอาจจะไม่ซิ่งก็ได้เราอาจจะเล่นทางสายกลางเราอาจจะใช้ เป็นตัวลบ buff แบบ support ก็ได้อ่า ถ้าเราไม่อยากออกแล้วอ่าเราอยากอาจจะรอสวนก็ได้อาจจะเป็นผู้กันน้ำอ่าลบไปดิเราเดี๋ยวเราเร่งเราแซงก็ได้นะอ่าลบมาสิหรือจะเป็นอแสงอแสงถ้าฝั่งตรงข้ามทำไม่จบหรืออะไรเงี้ยหรือเราใส่สามเคาน์เตอร์เขาลบ buff มาเราได้สวนเราได้กลางอย่างเงี้ยอ่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวลบ buff ต่อแล้วก็ ชนะนะเออหรือว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นบุกแบบเจาะเดียวมาอย่างเงี้ย บุกแบบคีบๆมาอย่างเงี้ยเราก็ กดเขียวมืดไปอย่างเงี้ยเราก็จะมีชุบชุบหมู่อย่างเงี้ยอ่าแล้วกลางมาตะอีกนะเออพร้อม รี cooldown ให้นะเออแล้วก็พร้อมสวนใส่ skill ได้นะครับ หรือจะเป็นอน้ำก็ได้ฝั่งตรงข้ามบุกเราไม่จบนะ ฝั่งตรงอน้ำก็อาจจะ ฮิวสวนหน้าก็ได้แล้วก็ใช้เป็นตัวลบ buff ก็ได้นะครับจาก skill สอง นะครับหรือว่าจะเป็นอไฟอ่ะฝั่งตรงข้ามแบบบุกมาอย่างเงี้ย ตัวซีซีจ๋าเลยอะไรเงี้ยฟุกกันลมโลโบอะไรเงี้ยนะ เขาก็เออแล้วก็กดโลโบอไฟไปนะเออเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็อาจจะติดอไฟนะ เพราะว่าตัวบุกค่อนข้างใหญ่มันอาจจะเป็นธาตุลมแล้วแล้วก็ skill ส่วนใหญ่อาจจะค่อนข้างติดอไฟนะเราก็อาจจะเลือกเป็นตัวลบ buff พวกประเภทนี้นะ เออค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ซึ่งแต่ละตัวแต่ละ ตัว ของประเภทตัวลบ buff เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะเราก็เลือกให้ให้เหมาะสมกับตานั้นๆนะครับแล้วก็ ตัวทำก็เช่นกันนะครับตัวทำก็เช่นกันนะเรา ตาไหนเราต้องการลดเกรดตาไหนเราต้องการรี cooldown ตาไหนเราต้องการ damage อะไรเงี้ยแล้วการรี cooldown การลดเกรดเนี่ยมันก็จะมีธาตุอีกใช่ไหม ตานี้เราต้องการลด ลดเกรดธาตุลมนะอ่าเราอาจจะกดผู้กันลมใบสันลมอะไรเงี้ย ตานี้เราอาจต้องการ ลดเกรด ธาตุน้ำเราก็อาจจะกดมังกรน้ำ กดมังกรน้ำหรือว่ากด โพไซดอนน้ำกดคิเมล่าน้ำอะไรเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะ กดนะขึ้นอยู่กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับว่าเขาเป็นธาตุอะไรนะถ้าเขากดน้ำกับไฟมาเราก็อาจจะใช้ตัวลดเกรดธาตุน้ำถ้าเขากดลมกับน้ำมาเยอะๆเราก็อาจจะใช้ผู้กันลมใบสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม อีกสำคัญแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ตัว first pick นะเอ่อตัว first pick เนี่ย มันสามารถบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับเอ่อถ้าเรา first pick แบบ ตัวโจ้งๆอย่างเช่นเรา first pick แบบ สมมติเรา first pick แม็กซิมิเลียนหรือว่าริวน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะบ่งบอกเลยนะว่าเราแบบโอ้โหต้องการซิ่งแน่นอนนะเออ ซิ่งแน่ๆอะไรเงี้ย ต้องการซิ่งแน่นอนฝั่งตรงข้ามก็จะรู้แล้วว่าเอ้ย ไอ้นี่มาซิ่งแน่นอนนะเออ แล้วทีเนี้ยเราก็นะครับมันก็จะการเป็นบ่งบอกนะเพราะแม็กซิมิเลียนเนี่ยมัน บุกดีจริงนะแต่ว่ามันก็คือมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ แต่การยุคนี้นะผมว่า ไอ้แม็กซิมิเลียนบุก บุกดีจริงนะบุกแล้ว จบนะอ่าข้อดีของมันคือบุกแล้วมันจบนะ บุกแล้วมันจบแต่ข้อเสียของมันก็คือเลี้ยวไม่ได้นะ เลี้ยวไม่ได้นะเพราะแล้วตัวไหนที่พอจะเลี้ยวได้สำหรับ lead speed ที่ lead speed ที่พอเลี้ยวได้เนี่ยก็จะเป็น จิน จินมืดนะครับจินมืด จินมืดโอลิเวอร์วาไฟแล้วก็พระเอกของเรานะ มองน้ำนะครับมองน้ำก็จะเลี้ยวได้นะแล้วก็ ไอ้นี่นะ นกแสงนะเออนกแสงก็เป็น lead speed ที่เลี้ยวได้เหมือนกันนะซิ่งก็ได้เลี้ยวก็ดีนะเออ นะครับพัดมืดเนี่ยอย่างกดไปก็รู้นะส่วนใหญ่ก็จะซิ่งแน่นอนนะครับนะ เพราะฉะนั้นยุคนี้ถ้าเราเล่นทางสายกลางเราก็อาจจะเลือก lead speed ที่สามารถเลี้ยวได้นะครับ บุกก็ดี รับก็ดีอะไรเงี้ยครับแต่ถ้า monster box เรามีแม็กซิมเลียนเนี่ยเราก็สามารถบิวไปทางซิ่งอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับเออนั่นแล้วแต่ monster ของเรา rune ของเรานะครับว่าเราเหมาะไปกับ แบบไหนนะเออแต่ถ้าเราต้องการต้องการเล่นทีมบุกเนี่ยก็ เน้นไปทางบุกก็ได้นะครับส่วนใหญ่เราพูดถึงทีมบุกก่อนแล้วกันนะตอนนี้แล้วก็ หลักๆก็นั่นแหละครับเลือกตัวลบ buff แล้วก็ตัวทำให้เหมาะสมกับตานั้นๆนะเออมองจริงๆมันก็บุกก็ได้นะเราก็เล่นไปทางบุกก็ได้นะ เออแต่เป็นบุก บุกแบบ safe safe นะเออไม่ได้แรงฉูดฉาด แต่ว่าตายยากนะเออฝั่งตรงข้ามก็เอาเรายากนะเป็นเป็นการบุกที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ อย่างแม็กซิมิเลียนเนี่ยเออถ้าเราได้ออกก็จบใช่ไหมรวดเร็วฉับไวนะเออแต่จินมืดเนี่ยมันมันมันบุกได้ก็จริงรับได้ก็จริงแต่ข้อเสียของมันก็คือ อาจจะ ต้องการตัวตามที่ดีหน่อยนะครับเพราะมันได้แค่เปิดเกาะนะเออ แล้วก็โอลิเวอร์เนี่ย โอลิเวอร์ข้อดีของมันคือ lead สามสามใช่ไหมมีรี cooldown มีลดเกจใช่ไหมเออนะครับ การมี lead สามสามเนี่ยมันก็จะ โอกาสทำให้ได้ออกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันเป้าเดี่ยวนะ ถ้าแป๊กอะไรขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โหน่าสั่นนะก็โอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะครับวาไฟวาไฟก็ข้อดีของมันก็เป็น lead สามสามนะมีเปิดเกาะลบ buff นะครับ ดีมีการตายนะ แต่ข้อเสียของมันก็อะไรครับมัน มันก็ได้แค่เปิดเกาะลบ buff นะ ซี ซีไม่ค่อยมีนะเออแล้วก็นะครับอาจจะต้องการตัวตามตัว damage นะครับ ที่ดีนะเออสำหรับเปิดเกาะแล้วซ้ำแล้วตายเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าต่อให้เรา ฆ่าไปก่อนตัวหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะนะครับ ก็อาจจะต้องระวังกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่น combo อย่างเงี้ยเล่นเจาะเดี่ยวนี้อาจจะต้องฆ่าตัวสำคัญสำคัญก่อนนะ ฆ่าแล้วชนะเลยอะไรเงี้ยเหมาะกับแบบนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมก็ไล่ list มานะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ย มันควรจะมีอะไรบ้างบางตำบางตัวมันมีสองตำแหน่งนะ อย่างเช่น อ่าจินมืดแม็กซิมเลียนเนี่ยเป็น lead speed ตัวทำ อ่าอย่างคุยกับ ริวน้ำเนี่ยเป็น lead speed ลบ buff ใช่ไหมเออหนึ่งตัวมันมีสองตำแหน่งใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะ เอ่อพวกนี้นะอ่าอย่างล่มล่มกับดูอิดแสงเนี่ยก็เป็นลบ buff แล้วก็ทำได้ด้วยนะเป็นตัวลบ buff ซี ซีได้มี damage นะเอออย่างเงี้ยนะครับบางตัวมันเป็นได้สองตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นเราเลือกยังไงก็ได้อะ เราเลือกยังไงก็ได้ไอ้แก๊งเนี้ยให้ ให้มันครบอย่างที่ผมบอก key ของผมอะสองลบ buff สองตัวทำ แล้วก็สอง lead speed นะครับ แต่ถ้าเราไอ้ lead speed เนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเราได้ออกแน่ๆนะเรามั่นใจว่าเราได้ออกแน่ๆรูเราไวหรือฝั่งตรงข้ามก็แบบรับลึกเลยเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกด lead speed ก็ได้เรากดตัวทำไปเพิ่มก็ได้นะครับประมาณนั้นแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย ก็อยากจะให้ fix เป็นสอง lead speed ไว้ก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะอืมฮึ โอเค ยังไงต่อโอเคนี่แหละครับประมาณนี้หรือ บางตาเรากดสี่ตัวเนี่ยเราครบแล้วนะสอง lead speed สองลบ buff สองตัวทำใช่ไหม เราก็อาจจะต้องการตัวไปขัดจังหวะฝั่งตรงข้ามนะเราก็อาจจะสามารถใช้ ตัวแข่ง speed ต้นสูงข้างล่างได้นะอ่าอย่าง ซึ่งแต่ข้อดีข้อเสียแต่ตัวมันก็ อ่านได้จาก skill นะอ่าผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันจินไฟก็มีรี cooldown นะข้อเสียของมันแม่งติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับแล้วแต่อารมณ์นะเคียว ก็ stun ได้นะเออ ข้อดีก็คือบางๆเนี่ย stun แน่ถ้าเจอหนาๆเนี่ยก็อาจจะไม่ stun นะครับ แล้วก็ตัวมันตายง่ายนะแต่ damage มี damage มันค่อนข้าง จี๊ดนะอ่าถ้าได้ทำเนี่ยก็คือโอกาสชนะสูงนะครับ ส่วนไอ้กล้าหาญเนี่ยกล้าหาญก็จะสามารถแบก lead speed ได้นะครับสมมติ rune เราสองร้อยสิบเนี่ย แต่มันไปได้ถึงสองร้อยยี่สิบกว่านะ speed จริงๆของมันนะครับแบก lead speed ได้สบายนะ ส่วนฮาร์ปี้เนี่ย speed ต้นค่อนข้างสูงนะครับอ่าเป็นตัวเร่งเกจที่เร็วจีนะ เร่งเกจได้แบบ แบกแบกได้สบายสมมติ rune เราไม่ถึงใช่ไหมล่ะเราก็ใช้ฮาร์ปี้นะ อ่าแต่ข้อเสียมันก็ตัวมันบางนั่นแหละครับ แล้วก็ อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะเออแต่วูฟอ่า วูฟเนี่ยก็เป็นตัวเร่งที่ดีนะครับมี damage ลบ buff ได้ heal ได้มี buff speed นะอ่า นะครับ แล้วก็พัดแสงพัดแสงก็ลบ buff ได้ลบ buff เดี่ยวแล้วก็เร่งได้ด้วยนะก็แต่ถ้าสวยๆ skill สองไปเนี่ยไม่ติดก็ วาวุ่นเหมือนกันนะครับเออนะครับข้อเสียก็คือแพ้ดีเคลมหน่อยนะอาจจะรำคาญดีเคลมไม่ใช่แพ้หรอกแต่ก็รำคาญอะ damage ก็จะเบานะ แล้วก็โซเนียน่ะอ่าโซเนียก็ยอดฮิตนะ แล้วก็ถ้าแบบเราแบบอยากไปฆ่าหนึ่งเลยเนี่ยเออก็กดโซเนียไปช็อตปุ๊บเนี่ยเปิดมาเหลือสี่ต่อสามเราก็ได้เปรียบนะ อันนี้เหมือนกันแล้วก็ชิบาร่านะโอ้โหนี่ก็ยอดฮิตเก่งนะครับมีฮิวมีรี cooldown แล้วก็เพิ่มเกจ buff speed อีกนะโอ้โห แล้วก็มี ซี ซี skill สามอีกนะรี cooldown แช่อีกโอ้โหอย่างโกนะครับก็ เลือกเอานะว่าเราจะใช้ยังไงให้เหมาะสมกับตาไหนนะครับลองเล่นดูนะ แล้วก็ลองเล่นดูเลือกแต่อย่างอย่างที่ผมบอกนะสี่ตัวแรกเราอาจจะเลือก เลือกสอง lead speed สองลบ buff สองตัวทำไปก่อนนะครับเราเราอาจจะเลือกตัวแข่ง speed ต้นสูงเนี่ยไปเสริมทับเอาก็ได้นะ เออบางถ้าเราต้องการออกก่อนหรือไปขัดจังหวะฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยเราก็เลือกเอาให้เหมาะสมนะครับว่า ทีมเราเนี่ยเหมาะสมกับตัวไหนนะครับประมาณนั้นนะถ้าเราไม่ต้องการไปขัดจังหวะหรือเรามั่นใจว่าเราได้ออกเราก็อาจจะกดตัวทำไปเพิ่มนะครับเออทีนี้ตัวทำเราก็มันมีเยอะนะเราก็เลือกเอานะครับว่าเราต้องการอะไรต้องการ damage ธาตุลม ต้องการ damage ธาตุไฟ อ่า damage ธาตุลมถ้าฝั่งตรงข้ามกด ลมน้ำเยอะแสงมืดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกด damage ธาตุลมเออนะครับไปทำนะ เพราะว่าชนะธาตุกับเสมอนะอ่าหรือถ้าฝั่งตรงข้ามกด อะไร ลมไฟเยอะเราก็อาจจะต้องการ damage ธาตุไฟนะเออ ถ้าฝั่งตรงข้ามกด น้ำไฟน้ำไฟมาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องการ damage ธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง ทำไว้หลายๆธาตุนะครับเลือกเอาให้เหมาะสมนะไม่ว่าจะเป็นตัว damage ตัว damage ให้ครบทุกธาตุนะครับตัว damage มันก็จะมีหลายอย่างหรือว่าจะเป็นตัว ยุคนี้ตัวเก่งๆก็จะมีแบบลดเกรดได้ด้วยทำ damage ได้ด้วยนะเออของแต่ละธาตุนะเราก็ศึกษาเอานะครับว่าเรา ชอบตัวไหนชอบสไตล์ไหนนะครับแต่ควรมีให้หมดนะครับลดเกรดธาตุ น้ำลดเกรดธาตุลมลดเกรดธาตุไฟนะครับอืม ได้ตัว damage ธาตุลมตัว damage ธาตุน้ำ ตัว damage ธาตุไฟหรือว่าถ้าเรามีแสงมืดดีๆเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ ไอ้แก๊งนั้นหรอกเราก็อาจจะไม่ได้คิดเรื่องธาตุเยอะนะเราก็หวดแม่งเลยนะอย่างแม็กซิมิเลียนนะใช่ไหมล่ะ เราก็หวดแม่งเลยนะเราเป็นธาตุมืดไม่แพ้ธาตุไม่อะไรสนใจอะไรอยู่แล้วนะ แล้วก็ซัดเลยนะครับ ถ้าเรามีแสงมืดเยอะเราก็อาจจะ กังวลเรื่องธาตุน้อยหน่อยนะอ่า โอเค หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่าลืม keyword ของเรานะครับสองลบ buff สอง lead speed สองตัวทำนะครับ แต่ถ้ามั่นใจว่าได้ออกก่อนแน่นอนเราก็อาจจะไม่ต้องการ lead speed ก็ได้เราก็อาจจะต้องการตัวทำไปเพิ่มก็ได้ เราใส่ตัวทำไปเพิ่มก็ได้นะครับ แบบ ไม่ว่าจะเป็นตัว damage หรือว่าตัว ซี ซี Control อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ เราก็เลือกได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลองเอา ไอตารางของผมเนี่ย รูปของผมเนี่ยไป ผสมกันดูนะ ลองไปจัด combo ดูนะครับว่า monster เราเนี่ยเออมันเหมาะกับเล่นไปแนวทางไหนบุกแนวไหนนะครับ แต่ว่าให้มันครบกับไอ key หลักของผมเนี่ย แล้วมันสามารถ บุกฝั่งตรงข้ามได้นะเออ ซี ซี ฝั่งตรงข้ามได้ทำ damage ฝั่งตรงข้ามได้ แล้วจบลงเนี่ยเราก็เลือกเอานะ แต่ในเนี้ยมันมีหลักๆ ก็จะมีแค่ lead speed กับตัวทำนะครับ เอ้ยเป็น lead speed กับตัวลบ buff เป็นหลักนะ แล้วก็ส่วนตัวทำมันก็เราก็ไปเลือกเอานะ ผมว่าไม่ยากนะครับ เราก็ไปเลือกเอา โอเค สำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่าง หรือว่าจะทักไปถามที่เพจได้นะครับ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครอยากแนะนำอะไรก็ พิมพ์ได้มาที่เพจ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ไงเดี๋ยวผมมาตอบแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ทุก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ยังไง หรือว่าไม่ได้ พิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ไปเจอกันที่ stream ก็ได้นะครับ stream ทุกวันนะครับ เวลาสามทุ่มสี่ทุ่มนะ เจอกันได้ทุกวันนะครับยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณครับ